สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับสองสาวพิมพ์พาเพิ่น มื้อนี้มีคนใจดีเนาะมาตำข้าวปุ้นให้กิน
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อมาตำข้าวปุ้นนำกันทุกคนมากินตำข้าวปุ้นเนาะ นี่เลย ก่อนอื่นเฮาก็สิมา
มัน
เริ่มต้นใส่มะเขือเนาะ
บ่ได้
ให้เทนมือเด้นี่เนาะ อันนี้คือมะเขือของเฮาเนาะมื้อนี้ มีแผนทุกคนมีแผนสิเฮ็ดให้พี่นาง เจ็บท้องเนาะ
ตำข้าวปุ้นพี่น้องมาเด้อ
ใส่มะพริก
มันกับอัน
ขั้นตอนการใส่มะพริกลงไปเอาหนักๆเนาะ
เอาอยู่ๆเอาเลย เอาจนแสบดากไปเลย <laughs> เอาเจ้าถ่าวอีแล้วนั่นกินน้ำบ่ได้อีโฟ เอามันคือบ่หายกองหน้าบ่เอ้ยกองหลังมันคือบ่หาย
ได้
จะมาแต่ใส่ เอาถ่ายเลยได้ ถ้าตุ้ยยานแป้งนวดโลผมหล่น
จังหน่อยใส่อีกเนาะ ใส่แป้งนัวลายแห้งแสบปะ
เอาตำเยอะ
ใส่น้อยแสบหน่อยใส่ลาย
ๆแซ่บหลาย
แซ่บหลาย
ใส่ลายผมหล่นลาย
ตำเยอะๆ
นี่ข้าวปุ้นเด้อนี่
ไหนลอยเอาไปแดก
ขอบคุณเด้อพี่น้องผู้ตาตุ้ยกินก่อนเลย ขั้นตอนในการตำหมักพริก ใส่หมักเล่นลงไป ใส่หมักเล่นลงไป
อุ้ย รู้สึกสมปากพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาชวนพี่นั่งตำข้าวปุ้นกินตอนเที่ยง ช่วงสีแสบเป็นว่า
แซ่บสุดยอด สุดซีมือ
เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ
ไปเรียนกันดาวเปิดเพลงดู
เฮ็ดเองแซ่บเองนักเลงพอ
ยั่วๆ
โอ้ย
แต่ก็ฟันเก่งๆแก
เอานี้เลยนะ
ขอกินน้ำมาอันหนึ่ง
กินยัง
มักนาว
อยากกินมังนาวอีก
บรรยากาศทางหลังทงหน้า
กินมะไข่อะไรมันจังผสมกินมังนาวยัง
ชม
เจ็บท้อง ฉีเจ็บท้อง
พ่อถ่ายนะอีเม บ่
เอ้า
บ่
ตำยั่วๆ ใส่ปลาแดกลงไปบัดนี้
หมดขั้นตอนใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ย
จงไปให้เรากินหน่อยเด้อ
ขั้นตอนหยวนน้ำลาย
เออคลุกตัวนี้แล้วมันแซ่บ
อันนี้ก็ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะใส่หลายเบิดหลาย <laughs> แต่ขาดบ่ได้ทุกคนเลยสำคัญเนาะปลาแดกแซ่บตำออกมาก็แซ่บ
โซซิมือ
ชิมน้ำมันก่อน
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ บ่มีผิดหวังนะ เดี๋ยวน้ำมาล้างกระปุ่นบ่
ได้นะ ผู้ซ้ำ นี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินตำนำกัน ตำแบบยั่วๆตำข้าวปุ้น แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง เพิ่นใจดีเพิ่นมาตำให้กิน ใส่ข้าวปุ้นลงไปบาด ผักมาเอาหยากันนี้ ป้าเถอะ สุดยอด
ยั่วๆพี่น้องเอ้ย
ตำแห้งได้โคกสิ
งานนี้บ่มีให้ผิดหวัง <laughs> แนมหนากันหยาอีกแล้วเนาะขบของ ขอชิมแป๊บนึง
บ่ทันได้กินเพราะว่า
ได้กินซื่อๆก็โอ้ยน้ำลายสิไหล
<laughs> ได้สิไหล มาเด้อพี่น้อง ป่องปลาย สุขูสุคนมากินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อ
<laughs> มีน้ำปลาปะ
อยู่บ้านคือเก่า ทางหลังบรรยากาศมีงัวมีคอกงัว
อยู่กับธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย
ทุ่งนา
หยุดดู
ตำยั่วๆพี่น้องมาเด้อพะยา มา
ขูดโคกกันไปเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แซ่บแซ่บบ่ทันได้กิน
ยั่วให้น้ำลายไหล
แซ่บก่อนนะ
มาเด้อพี่น้องมากินตำมากินตำข้าวปุ้นนำกัน มา
บ่มีบ่วง บ่ต้องใส่บ่วงใส่มือเลยมันจังแซ่บ
ใส่มือจังแซ่บใส่บ่วงมันเซยสมือนี้เนาะเอามือยุบไปเลยทันใจดีเนาะ
มีตำ
กินแบบบ้านๆเฮาแหละทุกคนเลยเนาะ ชิมก่อนบัดนึง
ไก่
มีอัน มักเล่นมักนาวใส่โคกเนี่ยอู้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยตำข้าวปุ้น มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องพะอยากนำมาเด้อเฮือนสาวพิมพ์เด้อ
เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย
มีมะขามป้อมแน่มีอัน
แซ่บหลาย
ผักบงแน่ ผักกระเสกน้ำแน่พี่น้อง มาเด้อ
ชิมคำที่สองเลยนี่คำที่หนึ่งบูรสชาติชิมไปชิมมากับชิเบิร์ดพี่น้องเอ้ย
มามามาพี่น้องปองไปพะอยาก
ครับ
นำมา
ขออนุญาตเอามือยุ้มเนาะ กินตามข้าวปุ้นใจบวงบัฒนัททุกคนเลย
ตำเองแสบเองพี่น้องเอ้ยมาพะอยาก อยู่เพื่อนสาวพิมพ์ ฝากติดตามส่องสาวพิมพ์พาเพื่อนในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่
แก่ด้วย
ฝากกดติดตามให้สาวพิมพ์ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปน้องพี่น้อง
เออ
ยุบหลายๆแน่
เพชรได้ใจรีบอกเลย
แซ่บสุดยอดพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อผู้ใดก็ได้เนาะ เอามือยุม ใส่บ่วงคือสิบถนัดเลยแหละ
แซ่บอหลีโล กินแบบยั่วๆ
ทั้งเพชรทั้งแซ่บ บอกเลยว่ามือแรกนี่ ได้ข้านเข้าห้องน้ำแท้ๆ
ไปบ่เป็นว่าจังคาน
โอ้ยยางบ่ไหวนี่แหละ ผักรสชาติสุดยอดเลยทุกคนเลย
กินแบบยั่วๆพี่น้อง
กินตำข้าวปุ้นมากันเด้อมีแต่อยากตำหมักหุ่งทุกคน เพราะว่าตำหมักหุ่งดูโพด คำสุดท้ายเนาะ <laughs> ทำใจ <coughs> นี่ทุกคน
ตำแบบยั่วๆนี่โอ้ย ว้าวเท่าแสบแห้งจนเรือปาก แสบอหลีโล
ยกโบแทมก่อน เอากินนะ
โอ้ย แสบคักแสบแน่
แซ่บ แซ่บงวดตายควายล่มพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็ดเองแซ่บเอง
<laughs> งัวจะล่มอยู่หนทางผู้ทางนี้ตำ <laughs> ทางนี้ตำข้าวปุ้นงัวอยู่หนทางล่มพี่น้อง <laughs> โพดโพมังโมหมักแตง
มีผักกระเสกน้ำทุกคน ผักกระเสกน้ำกินกับตำข้าวปุ้นตำมะฮุงบอกเลยว่าเข้ากันแห้ง มีปิ้งตับ แล้วก็ ผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งก็เก็บมาจากสวนตัวเองล่ะ สุดยอดสุดยอด
มาเด้อพี่น้องพะอยาก แสบกระดอกกระเดือ
แสบจนสิหายทุกคน
<laughs>
แสบจนสิหาย
โอ้ย นี่หน้าตาตำ
บ่ตั้งแค่นั้นแล้วเจ้าก็มาทาน
สบายดีพี่น้อง มากินตำนำกันเด้อพี่น้อง
อันนี้คือส้มหนาตำเนาะส้มหนาตำเทียนข้าพเจ้าแหละ
ส้มหน้าตำ
เป็นผู้ตำ บอกเลยว่าสุดยอดทุกคนเลย
เอามือยุบเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตเอามือยุบเนาะเพราะว่าใส่บ่วงบ่ถนัดทุกคนกินแบบ
ตำแบบยั่วๆ
บ้านๆเฮานี่แหละเนาะ มีผักกระเสกน้ำแล้วก็
สุดยอด
ผักบุ้งใหม่ๆสดๆจากสวนเนาะปิ้งตับแล้วก็มีมะขามป้อมอันนี้ผู้ลางคนสิงงเนาะ
แซ่บ มีมะขามป้อม
บ่เคยกินจักเทื่อพี่นางว่าลองเบิ่งว่าซั่น เพิ่นเคยกินบ่คือแนวใดเนาะ
กินมะขามป้อมกับอันตำ ถั่ว ตำข้าวปุ้นพี่น้องมาเด้อ
ส้มหนาตำก็สิประมาณนี้ทุกคนเลย บอกเลยว่า
แซ่บแซ่บ
สุดเด็ดเนาะ สูตรของสาวไหมเองเนาะ ขออนุญาตเอามือยมเด้อทุกคนเลยเนาะ
สูตรแบบบ้านบ้าน
คำแรก
เพิ่นใจดีเพิ่นมาอันตำให้กินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มีเวียกเฮ็ด เพิ่นขึ้นอยากเพิ่นก็เลยย่างมาพี่เนาะ
กินผู้เดียวก็บ่แซ่บ รู้สึกสมปากทุกคน ก็เลยมาชวนพี่นางกินตำ
มาเด้อพี่น้องป้องปลาย มากินตำเฮือนสาวพิมพ์อีกแหละ นี่ตำข้าวปุ้นแบบบ้านๆพี่น้อง บ้านเฮาเอง ได้กินอยู่ห้างคือค้าดอกบ่มีเงินซื้อ
<laughs> บ่ได้น้อยอัน สีมือตำนี่ก็บ่ได้น้อยหนาอยู่ห่านดอกพี่น้องเอ้ย ก็แต่มีเครื่องครบเนาะ
ตำเองก็แซ่บเองอยู่ได้พี่น้องเอ้ย สุดยอดเรื่องแซ่บมาให้เว้าเลย
คำใหญ่ๆไปเลยทุกคน สิล้มปากข่อยบ่เนาะนี่ มา
กินแล้ว <laughs> คานเข้าห้องน้ำกินแล้วคานเข้าห้องน้ำพี่น้องมาเด้อ นี่ กินกับมะขามป้อม
เอาเบิ่งดู
กิ นมะขามป้อมลงไปพี่น้อง ตัดกัน
ตัดกันบ่ แก่เผ็ดบ่ น่ะมะขามป้อมแก้เผ็ดทุกคนผู้ใดยังบ่ฮู้ไปลองเบิ่งเนาะ สาวพิมพ์ผ้าเพิ่นเพิ่นว่า มะขามป้อมตัดกับความเผ็ดว่าซั่น ไปลองเบิ่งเด้อคันผู้ใดบ่เชื่อ
มาเด้อพี่น้อง ตำ
ตำเองกินเองแซ่บเองทุกคน
เรื่องตำไม่ต้องห่วง สมัยจัดการให้พี่น้อง
จัดให้ตามคำขอเนาะ มักแบบใดเผ็ดสมหวาน จัดไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสมัยพระอันสมัยนี่เด้อพี่น้องส่องอีหยังก็ส่อง
สายไหมลูกสาวหลานนะคะ ได้ทีแล้ว สุดจัดทุกคนเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวพิมพ์เด้อพี่น้อง สาวพิมพ์พาเพลินพี่น้อง กินตำ ถ้ามากินตำ โคตรแซ่บเลย แล้วมากินมะขามป้อม
แซ่บแห้งจนง่ำปากบ่อยู่ทุกคน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้องหีบหีบอยู่ตลอด <laughs> แซ่บแห้ง ซบนี่ง่ำลงหากันบ่ได้
หน้าธรรมชาติ แบบมันบ้าน นะ ใครบ่ได้กินก็อย่าเสียใจเด้อ
สุดยอด
โคตรแซ่บ
ตำข้าวปุ้นนี่ คันเอาบ่วงสดกับบริแสบอีกแล้วเนาะ
เอามือยุบพี่น้องมันจังแซ่บ
เอามือยุบทุกคน เอามือยุบแล้วคือสุดเลยนะ
ผักกระเฉงน้ำ
ผักกระเฉดกันหยอดใหญ่ๆทุกคนเบิ่ง หยอดใหญ่ๆกรอบๆ สุดๆเข้ากันเข้ากันกินกับอัน
สองมือใส่เหรอ มันจังแซ่บ
สั่วข้าวปุ้นเนาะ โอ้ย
แล้วพี่น้องไปอยู่ไกลน้ำมาเลย
อยากโอนอ้วนเนี่ยจักหน่อยเนาะ
กินจะแบบบ่ได้
ยุบไปเลยทุกคนยุบไปเลย สะดิ่งชุดๆ
กินจนมันยังหนุ่มปาก
กินแล้วพออยากสัตว์จวดขึ้นเทิงเลย แซ่บแซ่บ
ขึ้นไปอยู่ดาวอังคารเลยบ่ แซ่บแห้ง
จังหน่อยก็เริ่มแหละ เนาะจังหน่อยก็เริ่มแล้วไพ่บตีก็สิหาย
ให้เอง
แซ่บหลายทุกคนเลย
แซ่บแห้งแซ่บกระดอกกระเดือก ก็อยากซัดขึ้นเมืองผ่าพุ่นแหละกันนี่นะ
สุวะ
แซ่บกระดอกกระเดือ
แซ่บจนสุเนาะทุกคน
มาเด้อพี่น้อง นี่
คำใหญ่ๆโอ้ยน้ำลายแตกน้ำเด้
มาเด้อพี่น้องไผมาสิตามให้กินโลด คำใหญ่ๆ ตอนกินบ่อยากว่าวพี่น้องเอ้ย มันแสบหลาย
เราก็ยังยากหน่อยๆหนึงเนาะ เผ็ดแห้งบอกเลย เบิ่งแต่สีสันทุกคน บ่ธรรมดา
เอามาคำปลอมใช่
หยุมไปเลย เด้อปากดังก็ขออภัยนำเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ว่า แบบคือว่าจั่งใด กินมุมมามหน่อยๆหนึ่งเนาะ
สุภาพ
กินมุมมามหน่อยจักหน่อย มันจึงได้อรรถรสทุกคน
ทางนี้นะเรื่องกินบ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยบึมบัมบึมบัมปานนั้น ตีเชิก
กินคำใหญ่ๆมันจึงได้อรรถรสเนาะ มือยมไปเลย บ่ไหว สาวพิมพ์หาน้ำแล้ว หาน้ำแล้วหนึ่ง <laughs> บ่ไหวว่าซั่น กินตำเผ็ดๆกับปิ้งตับทุกคน สะออนผัก ห่าวใส่ห่าวใส่เนาะ แล้ว โอ้ สุดๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บไปเลย มาเด้อพี่น้อง ป้องปายสุขุสุคนมากินตำข้าวปุ้นยั่วๆน้ำสมัยเด้อ กับสาวพิมพ์พาเพลิน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวพิม พาเพลินหน่อยเด้อพี่น้องฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปเนาะ
ก็ฝากช่อง
มา
สาวพิม พาเพลินเนาะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกทุกคนเนาะ
ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะ ฝาก
มีหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อทุกคน เพราะว่าช่องพวกเราก็กำลังเริ่มเปิดใหม่เนาะ อาจจะมีหยังที่แบบว่า
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
ผิดพลาดแน่หน่อยนึงเนาะเพราะว่า ยังบ่มีประสบการณ์เถื่อเนาะ ถ้าว่าเนาะท่านผู้ชมผู้ใดที่แบบว่า มีบอลแบบว่าอยากให้พวกเราปรับปรุงหรือว่าแก้ไขอิหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะพวกเรายินดีน้อมรับเนาะแล้วก็ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของพวกเราเนาะ แนวใดก็ฝากช่องสาวพิม พาเพลินไว้นำเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe กดติดตามให้สาวพิมพ์ในเด้อพี่น้อง
เนาะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอามาฮอนี่ก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบคุณขอบใจหลายๆสบายดี
สวัสดี